ชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆฮะผมติดตามรายการสดอยู่ขณะนี้เนี่ย เป็นห่วง เรื่องมาตรการครับ ท่านจะมีมาตรการว่า50 เมตร มีสิ่งกีดกั้นที่เรียกว่าบาริเออร์ มีกองกำลังเนี่ย ตั้งเป็นพันๆนะท่านประธานครับ เอารถเมล์เอาทุกอย่างเอารถน้ำมาวางไว้ ทำไมไม่เจรจาท่านประธานครับทำไมต้องฉีดน้ำทำไมต้องเตรียมกระสุนยาง ตรงนี้สำคัญที่สุดท่านประธานครับขอให้ใช้มาตรการที่ เป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย การฉีดน้ำโดยไม่มีเหตุมีผลเพื่อกันไม่ให้คนเข้ามาเนี่ย มันอันตรายเราก็รู้อยู่แล้วนะครับสอบในกรรมาธิการยังไม่ผลยังไม่ออกนะครับ กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆฮะขอว่าเจรจากัน ผ่อนหนักผ่อนเบากันเพราะเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาทำร้ายเขามาฟัง ไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับคุ้มครองกันทั้งสองฝ่ายแหละ
ครับ
อย่าเลือกปฏิบัติครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ท่านประธานครับรัฐสภาเราจะไม่มีที่อยู่นะครับ
ผมก็เดี๋ยวให้พูดทุกท่าน
แล้วถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ควรอยู่ด้วยครับอย่าให้ผู้มีอำนาจยุบสภาไปเลย ขอบพระคุณครับ